الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรด ประทานเนียมัตให้กับเรา ซึ่งพระองค์ทรงได้บอกกับเราในอัลกุรอานว่าأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ถ้าสู่เจ้าคิดคำนวณ เนียมัตความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเราในโลกดุนยานี้นะครับ สู่เจ้าจะไม่สามารถคิดคำนวณได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้นซึ่งแน่นอนว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดประทาน สติปัญญาให้กับมนุษย์ในการที่จะคิดค้นในการที่จะพัฒนานะครับความเจริญก้าวหน้า ให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั้นนะครับ ก็เป็นเนียมัตจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกันที่ เราจะเห็นได้ว่า เทคโนโลยีเนี่ยนำมาซึ่งความสะดวกสบายง่ายดายหลายๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมันมีมากมายแต่ว่ายกตัวอย่างเช่น GPS ที่นำทางเนี่ยนะครับ เราไม่รู้จักที่เราว่าเราไม่รู้จักถนนหนทางที่จะไปที่เป้าจุดหมายของเรา แต่เมื่อเราตั้ง GPS เนี่ย จะนำทางเราไปให้ถึงจุดหมายได้ และอีกหลายๆอย่าง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถืออะไรต่ออะไรทุกหมดเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นได้อันเนื่องมาจากอัลลอฮ์ทรงประทานสติปัญญาให้มนุษย์นะครับแต่ถ้าว่า เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันสะดวกง่ายดายรวดเร็วนะครับ ร่นเวลาสะดวก แต่การร่นเวลาสะดวกเนี่ยทำให้เราเนี่ยเสร็จงานเร็วเนี่ย แต่เวลาที่เหลือเนี่ยแทนที่จะขอบคุณอัลลอฮ์แทนที่จะเข้าหาอัลลอฮ์ แต่กลับเราไปหลงอยู่กับสิ่งอื่นน่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับเป็นสิ่งที่แปลกมากว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่ อัลลอฮ์ให้ประทานให้กับเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้มันเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ แต่ถ้าว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันยิ่งทำให้เราไกลจากอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจพี่น้อง นะครับ คนยุคสมัยท่านซอฮาบะห์นะครับสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าโลกมีกาแล็กซี่ไม่รู้หรอกว่าในตาเรานะมีระบบ การมองเห็นเนี่ย มันเป็นคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งเล็กๆที่เรามองแล้วมันจะส่งไปที่ประสาทคำนวณเส้นระบบประสาทเนี่ยคำนวณ ประมวลผลว่านั่นคือสีขาวนั่นคือสีแดงนั่นคืออะไรนะ อย่างทำงานอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นในร่างกายเราเนี่ยมีเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ วิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้ใน สื่อต่างๆหรือว่าในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ระบบ จักรวาลหรือว่าสัตว์เนี่ยเป็นยังไงการเลี้ยงลูกการอะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยมันเป็น สัญลักษณ์มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยที่เราได้ใช้มันเนี่ย มันทำให้เราสะดวกง่ายดายทุกอย่าง แต่แทนที่ว่าเราเนี่ย จะได้ใกล้มันจะนำเราไปสู่อัลลอฮ์ให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้น ไม่ใช่อย่างนั้น ชัยฏอนมันทำให้เรานั่นน่ะยิ่งห่างไกลจากอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจแล้วก็น่าวิเคราะห์อย่างมาก นะครับ คนยุคซอฮาบะห์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าเขารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาเพื่อที่จะนำ ให้พวกเขานั้นพ้นจากไฟนรก และพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เท่านี้เขาก็ปฏิบัติตามแล้ว เขาไม่ค้นคว้าไม่อะไรทั้งสิ้นเลย แต่เราเนี่ยรู้ทุกอย่างรู้ระบบรู้อะไรรู้ร่างกายเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยจักรวาลเนี่ย มีกาแล็กซี่มีอะไรยิ่งใหญ่ไพศาล และในซูเราะห์อัลกุรอานซูเราะห์อัดดะฮรหรือว่าอัลอินซานเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าวะอิซารอไอตะซัมมะ เมื่อเจ้ามองไปในสวรรค์นั่นนะครับคนชาวสวรรค์เนี่ย วะอิซารอไอตะซัมมะรอไอตะนะไอมันวะมุลกันกะบีรอนะครับเมื่อเจ้ามองไปในความสุขสบายในโลกในสวรรค์นั้นน่ะวะอิซารอไอตะซัมมะ มองไปที่นั่นรอไอตะนะไอมันเจ้าจะเห็นความสุขสบาย ที่เตรียมอัลลอฮ์เตรียมไว้ให้อย่างมหาศาล นะครับหรูหรา รอไอตะนะไอมันวะมุลกันกะบีรอ คืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ที่เขาบอกที่เขาค้นพบเนี่ย ว่ากล้องอะไรที่ค้นพบใหม่เนี่ยมองไปเป็นกี่ปีแสงนั่นแหละยังมองไม่เห็น ไกลกว่านั้นอีกของอัลลอฮ์น่ะสวรรค์ของอัลลอฮ์น่ะกว้างใหญ่ไพศาลกว่านั้นอีก ที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับเรา แต่ทำไม ความรู้เหล่านี้ไม่ทำให้เรายิ่งเกรงกลัวอัลลอฮ์ มันทำให้เราเฉยเมย สวรรค์อัลลอฮ์บอกว่าสบายยังไงนรกน่ากลัวอย่างไร ความรู้อย่างเนี้ย เราไม่ได้ทำให้เราเกรงกลัวนรกหรืออยากได้สวรรค์เลยเพราะอะไร เพราะกิเลสตัณหาที่เราทำไว้เนี่ย เมื่อเราฝ่าฝืนอัลลอฮ์อย่างหนึ่งน่ะ มันก็เกิดจุดดำหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เมื่อเรา ทำอีกมันก็เกิดจุดดำอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ทุกวันนี้มีฟิตนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราแล้วว่ามันจะเกิดฟิตนะห์ยิ่งใหญ่ที่ว่า เป็นเหมือนกับกลางคืนที่มืดมน เนี่ยพี่น้องชัดเจนแล้วครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไว้ชัดเจนเลย เป็นเหมือนกลางคืนที่มืดมน ที่มันมาในอินเทอร์เน็ต หลากหลายมาก ถ้าคุณอยากจะดูเรื่องที่ว่าทำลายอีหม่านของคุณอ่ะมีเยอะ ทำลายอีหม่านที่ เมื่อเราทำความชั่วอย่างหนึ่งเนี่ยทำผิดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดจุดดำจุดหนึ่งแล้วถ้าเราดูเป็นชั่วโมงอ่ะพี่น้อง จุดดำเนี่ยมันจะเต็มหัวใจเราเลย นี่คือระดับที่ว่าเลวสุดที่จะทำลายอีหม่านของเราที่ชัยฏอนมันจะ คอยยุแย่แล้วกิเลสตัณหาของเราก็ตอบรับ นะครับกิเลสตัณหาเราตอบรับเราก็ มองสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่ชั่วร้ายที่ ในเนี่ยซึ่งมันพยายามที่จะล่อลวงเราพยายามที่จะมายัดเยียดเราในสื่อออนไลน์ที่ทั่วไปอ่ะสื่อออนไลน์หลักอ่ะสื่อหลักที่ว่าเด็กๆก็เปิดมาก็เจออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการทำลายล้าง ทำลายอีมานนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ดูสิ่งที่ว่าเลวแบบว่าชัดๆเลยอ่ะ เราก็ดู สารคดี ดูสินค้า ดูอะไรต่ออะไรที่ว่า มันเป็นของที่ว่า ทำให้เราจมปักอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยแหละ แล้วเราก็ลืมนึกถึงอาคิเราะห์ที่อัลลอฮ์เตรียมให้กับเรา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าดุนยาเนี่ยเพื่อที่จะตอบเพื่อที่จะ ขอบคุณอัลลอฮ์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่อิบาดะห์ต่อฮะนัฟซู ไม่ใช่ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ตอบสนองหมดเลยไม่ใช่ ความสุขสบายรอเราอยู่ในโลกอาคิเราะห์ นี่เพราะฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง ที่เราจะต้องตรวจสอบทบทวนตัวเราเองให้มากว่าตอนนี้เราเนี่ยยิ่งใกล้เข้าหาอัลลอฮ์หรือว่ายิ่งไกลกลับไปจากอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นชัยฏอนเนี่ยมันเอาจริงครับพี่น้อง ขอให้เราเนี่ยคำว่าชัยฏอนเนี่ยกับคำว่ายิวเนี่ยยะฮูดเนี่ย เอามาใส่ไว้ในสติปัญญาเราเนี่ยให้เยอะๆแล้วก็นึกตลอดว่าอัลลอฮ์บอกว่า อินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุนฟัตตะคิซูฮุอาดูวะแท้จริงเน้นเลยนะว่าแท้จริง อินนะ หมายถึงว่าแน่นอนเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องสงสัยเลยแหละ ว่าชัยฏอนน่ะมันเป็นศัตรูกับสู่เจ้าที่ชัดเจนอินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูวุน ฟัตตะคิซูฮุอาดูวะดังนั้นจงยึดมันเป็นศัตรู วันหนึ่งพี่น้องแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราคิดคำว่าชัยฏอนในหัวใจในหัวเราหรือไม่เราคิดคำว่าชัยฏอนเนี่ยในสติปัญญาเราบ้างไหม ว่าชัยฏอนมันกำลังจะเอาเราไปลงนรก แล้วชัยฏอนเนี่ยมันที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอน และสู่เจ้าทั้งหลาย จงอย่าปฏิบัติตามรอยเท้าของชัยฏอน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยทำความผิดอย่างหนึ่งมันจะเกิดจุดดำจุดหนึ่ง ทำนองเดียวกันล่ะ เมื่อจุดดำมันเยอะๆเข้าหัวใจมันตายด้านหัวใจมันแข็งกระด้างเรา นมาดก็ไม่รู้สึกลิ้มรสของกับการละหมาดนะครับเพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันชัยฏอนเนี่ยมันก็ค่อยๆลากไปทีละนิดเอาไปคือถ้าบอกว่าทำให้คน ตกมุตตัดได้มันไม่สามารถทำให้คนตกมุตตัดหมายถึงว่าออกจากอิสลามได้มันก็ค่อยๆดึง ทีละเล็กทีละน้อยคือสิ่งไหนที่ว่าดีกว่าน่ะ ไม่ให้ทำให้ทำสิ่งที่ดี คือทำทุกอย่างมันพยายามทุกอย่างแหละ นะครับพยายามทุกอย่างให้คนเราเนี่ยไกลกับสวรรค์ไกลกับอัลลอฮ์ คือสิ่งที่ว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นการละหมาดที่ดีที่สุดคือที่มัสยิดน่ะ มันก็ดึงเลยอย่าไปมัสยิดมันดีที่สุดอย่าไป คุณทำของที่ดีพอแล้ว เห็นไหม ชัยฏอนน่ะมันฉลาดแล้วมันเอาจริง เพราะฉะนั้นการที่เราไม่มามัสยิดเนี่ยมันก็ส่งผลเสียกับหัวใจเราแล้ว แต่เราไม่รู้สึกครับ นี่คือชัยฏอนมันร้าย เราคิดว่าเรานมาซที่บ้านเราก็ดีแล้วล่ะ อัลฮัมดุลิลละห์เรานมาซครบ5เวลา แต่สิ่งที่ดีที่สุดลียบลูกุมอายุกุมอะฮซานูอามาลา คือเพื่อที่จะทดสอบมนุษย์ว่าใครที่ทำงานที่ดีที่สุดอะฮซานูอามาลาไม่ใช่การงานที่ฮัสซันนะ อะฮซัน ความสามารถของเราเพื่อที่จะเตรียมตัวไปหาอัลลอฮ์นั่นแหละเราสามารถทำได้มากกว่านี้ แต่เราก็ไม่ทำ นะครับนี่คือชัยฏอนมันร้าย ชัยฏอนมันเอาจริง มันจะลากมนุษย์เนี่ยไปลงในนรกเหมือนที่ตามที่มันบอกไว้แล้ว นะครับและในอัลกุรอานบอกไว้ว่าชัยฏอนมันมาแบบไหนมาข้างบนมาข้างล่าง มาทุกที่เลยนะครับแล้วชัยฏอนเนี่ยเราไม่เห็นมันแต่มันเห็นเรา เห็นไหม อัลลอฮ์บอกกับเราว่าชัยฏอนเป็นยังไงในอัลกุรอานเนี่ยเราต้องศึกษาแล้วก็ยิวเนี่ยเป็นยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ว่ามันมีแผนการยังไงยิวเนี่ยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่อัลลอฮ์ได้ปลดเปลื้อง โควิดออกไปจากเราแล้วนะครับแต่วันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีอะไรออกมาอีกนะครับเพื่อที่ว่าจะเป็น แผนร้ายของยิวที่มันร้ายกาจมากที่เราตามมันไม่ทันน่ะ นะอัลลอฮ์ให้ความเฉลียวฉลาดให้กับยิวเนี่ยเยอะ มากจนกระทั่งเราตามมันไม่ทันน่ะนะครับเพราะฉะนั้น เป็นในสังคมไทยนะครับ มีอะไรหลายๆอย่าง ที่มันขัดกับอิสลามที่บริสุทธิ์ นะครับแล้วก็ ไอ้นี่แหละที่ว่าทำให้เราไม่สามารถพบกับความหวานฉ่ำของอีมานได้ เพราะเราไม่ทุ่มเต็มที่เราพยายามคิดว่าเอาละแค่นี้ก็ได้แล้ว เอาละแค่นี้ก็ได้แล้ว นั่นแหละตรงนี้แหละที่ว่าเราเนี่ยปล่อยปละละเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าปล่อยปละหรือว่าไม่เคร่งครัดอ่ะกับอิสลามอ่ะไม่ยึดมั่นอิสลามอ่ะ พี่น้อง ผมไม่ทราบว่าในภาษาไทยมีหรือเปล่านะ ถ้าพี่น้องภาษารู้ภาษาอาหรับน่ะกดไปใน Google ว่า ภาษาอาหรับอันนี้คือว่าภาษาอาหรับคือ ฮัล ยายูซุลิลมารอะลุบซุลบันตะลูน นะครับถ้าภาษาไทยก็ ผมยังไม่เคยดูนะพอดีเวลามันไม่ทัน ไม่ ได้เช็คมาก่อนแต่ว่าคิดว่าคงมีเพราะว่า เป็นที่อนุมัติไหมสำหรับสตรีที่จะสวมใส่กางเกง แล้วก็หะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ถูก สาปแช่งผู้ชายเนี่ยที่ทำตัวเหมือนผู้หญิงอ่ะถูกสาปแช่งและผู้หญิงที่ทำตัวเหมือนผู้ชายถูกสาปแช่ง แล้วก็ ไอ้ นุ่งกางเกงผู้ มีอุลามะท่านหนึ่งของซาอุดีนะครับอุลามะซาลาฟี นะครับอันเนี้ย ผู้ที่เป็นพี่น้องที่เป็นเน้นหนักเรื่องซาลาฟีเนี่ยน่าจะเอามาตีแผ่นะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย นะครับแต่เราเน้นเรื่องออกบวชไม่ต้องการอะไรเนี่ยนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า มุสลิมะเนี่ยไม่สามารถบรรลุถึงความหวานฉ่ำของอีมาน อันเนื่องมาจากว่าเขามีบางสิ่งบางอย่าง มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเหตุและมีผล นะครับมันมีเหตุและมีผล ถ้าเราเนี่ยไปอยู่ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผลมันก็จะเกิดว่าเราไม่สามารถจะได้รับความหวานฉ่ำของอีมานได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนฝรั่งนะครับที่เขาออกมาทำงานนอกบ้านเนี่ย เขาเดินยังไงเดินเหมือนผู้ชายเลยเดินแบบเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ เพราะอะไรเพราะเขาใส่กางเกงที่มันสะดวกไงที่จะเดิน แล้วก็ ในโรงเรียนนะครับก็มีการสวมใส่กางเกงสำหรับนักเรียนหญิงเนี่ยนะครับ เหล่านี้ ชัยฏอนอ่ะมันบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกใส่ได้ปกปิดเอาหรอ แต่ว่าเชคคนนี้ คนที่เป็นอุลามะใหญ่ของซาอุดีเนี่ยเขาบอกไม่ได้เขาเห็นว่าไม่ได้มันเป็นสิ่งฮารอม ยกเว้นเสียแต่ว่ามียิลบาบเนี่ยอยู่ข้างนอกใส่ชุดเหมือนกับโต๊บเนี่ยอยู่ข้างนอกปกปิดกางเกงข้างในอีกทีนึงแต่ถ้าใส่กางเกงเนี่ยเราก็จะเห็นสวดทรงได้ ว่า ขามีขนาดเท่าไหนเท่าไหน แล้วก็การขึ้นรถลงเรือเราเขาก็จะก้าวแบบ นะครับการ เด็กๆเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่คิดอะไรนะเขาก็ก้าวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่แหละ ด้วยเหตุนี้แหละนะครับ เราเนี่ยอยู่ในสังคมกาเฟรนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า อิสลามอันบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ที่ไหน การปะปนเงินชายหญิงเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในอิสลาม แต่เราเนี่ยคุ้นเคยเพราะเราอยู่ในเราไม่ได้เห็นว่าอิสลามที่บริสุทธิ์มันเป็นยังไง เราไม่ได้เห็นเราไม่เคยเห็น ด้วยเหตุนี้แหละนะครับ เราจึงไม่ประสบกับความหวานฉ่ำของอีมาน เพราะเราทำได้แค่นี้เรายังไม่ทำให้สุดน่ะ เรายังไม่เตรียมเรายังไม่ทุ่มเทเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้แหละเราก็ผ่อนปลนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยหรือว่าปกปิดแล้วปกปิดแล้วไม่เป็นไร มันไม่ใช่ครับปกปิดแต่มันต้องปิดให้มันมองไม่เห็นว่าอะไรคืออะไรอยู่ข้างในน่ะขาเนี่ยขนาดไหนอะไรเนี่ย ชูรูตเงื่อนไขของการฮิญาบน่ะมันมีไม่บางไม่รัดไม่อะไรต่อไม่อะไรไม่ฉูดฉาดอะไรมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้น ขอให้เรามาศึกษาแล้วก็ปฏิบัตินะครับถ้าไม่ปฏิบัติแล้วเทคโนโลยีเนี่ยไม่ตอบโจทย์เลย เทคโนโลยีที่เศร้าใจเนี่ยนะครับมันทำให้เราหลง แทนที่เราทำให้เรา เกรงกลัวเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับทำให้เราอีมานเพิ่มมากขึ้น ฟังสิครับอาจารย์พูดน่ะต้องหลายอาจารย์คุณก็เลือกฟังเอาสิ คุณอยากจะมีอีมานมีความเข้าใจในอิสลามคุณก็เลือกฟังเอาสินะครับกุรอานก็มีฟังสิความหมายก็มี แต่คุณไปเล่นดูคลิปไร้สาระน่ะ แล้วคุณจะได้รับคุณก็ได้ตามที่คุณต้องการนั่นแหละอินนามัลอามาลบินนิยาต คุณต้องการที่จะดูใช้คลิปใช้โทรศัพท์เนี่ยเพื่อดูสิ่งที่เพลิดเพลินน่ะคุณก็ได้ความเพลิดเพลิน แต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้ สื่อออนไลน์เนี่ยทำให้คุณน่ะใกล้ชิดกับอัลเลาะห์มากขึ้นมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์มากขึ้นคุณก็ดูสิครับว่าสิ่งไหนที่จะตอบโจทย์ เพราะฉะนั้น นี่คืออะไรนี่คือฟิตนะห์ นะครับที่เปิดเสรี คุณจะไปสวรรค์หรือคุณไปนรกเปิดเสรีนะครับและเป็นสิ่งน่าเศร้าใจมากที่ บ่อนที่ว่าไอ้ พวกรัฐบาลชุดนี้นะครับ สิ่งที่ไม่เคยเป็นน่ะมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละ เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยมันจะมีอีกอะไรที่เราคิดว่าเป็นไม่น่าจะเกิดมันจะเป็นขึ้นมาอีก แต่ฉะนั้นเราอย่าไปหวังว่าเราจะไปคัดค้านใครต่อใคร เราเสริมอีหม่านของเราเนี่ยเสริมวัคซีนเนี่ยของเราเนี่ย เสริมตัลกีนให้กับลูกๆเราด้วยอีหม่านด้วยการศึกษาอัลกุรอานด้วยการรู้จักอัลลอฮ์ นะครับว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่เราบอกว่าอัลลอฮุอักบัรเนี่ย อัลลอฮุอักบัรเราไม่รู้ว่าอะไรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ แต่พี่น้องพูดว่าอัลลอฮุอักบัรเนี่ยคุณคิดไปถึงชั้นฟ้าที่ยิ่งใหญ่ไพศาลเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยเท่ากับ อะไรเท่ากับเชื้อโรคกับพี่น้อง เมื่อเทียบกับ จักรวาลของอัลลอฮ์เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเท่ากับ เล็กกว่าเชื้อโรคอีกมั้ง เพราะโลกเราเนี่ยเล็กมากเมื่อเทียบกับดาวพลูโตดาวอะไรต่อดาวอะไรเนี่ยมันใหญ่ไพศาลมหาศาลเวลาเราบอกอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยให้นึกไปถึงตรงนู้นเลย ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เนี่ยแล้วมองเราอยู่เรามองเราอยู่ การที่เราจะพูดเราจะใส่ร้ายคนหรือว่าจะนินทาคนหรือว่าจะมองอะไรเนี่ยอัลลอฮ์รู้หมดเลย นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮฺอักบัรจะใจเราไม่รู้ว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอะไร แต่อัลลอฮฺอักบัรเนี่ย คิดไปถึงอาณาจักรยิ่งใหญ่แล้วก็อัลลอฮ์มองเราอยู่นะอัลลอฮ์ฟังเราอยู่ว่าเรา จะนินทาใครเราจะใส่ร้ายใคร มันไม่ใช่ว่าพูดแล้วก็จบนะ มาลาอิกัตจดไว้ พี่น้องคิดว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเราจะพูดอะไรจะแชทใครแชทอะไรเนี่ยมันจบนะ มาลาอิกัตจดเอาไว้วันอนาคตเนี่ยก็เหมือนกับเราเห็นคลิปใช่ไหมครับ วันอนาคตเนี่ยอัลลอฮ์เปิดคลิปให้เราดูเนี่ยว่าวันนั้นเจ้าทำอย่างนี้วันนี้เจ้าทำอย่างนั้น ก็จบแล้ว เราไม่มีวันที่จะไปโต้แย้งอัลลอฮ์เลย นี่คือความยิ่งใหญ่ขอให้เราได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ย ทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นไม่ใช่ยิ่งห่างไกลนะครับก็ขอฝากตัวผมเองและพี่น้องนะครับว่าให้เรานั้นน่ะ ทำให้เต็มที่ สินค้าของอัลลอฮ์น่ะมีราคาแพง สินค้าของอัลลอฮ์นั่นคือสวรรค์ เราเนี่ยครับทุกวันนี้ เราอยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับเรามีเงินจำกัดแต่เราก็ไปผ่อนนู่นไปผ่อนนี่อยากจะได้อะไม่มีเงินซื้อเงินสดก็ยอมที่จะไปผ่อน เพื่อที่จะ ได้สินค้านั้นมาใช้ แต่สินค้าที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคือสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ย พี่น้องต้องผ่อนตรงนี้ด้วยนะครับผ่อนระยะยาว ผ่อนระยะยาวด้วยการทำความดีให้เยอะๆซุนนะห์เนี่ยทำเยอะๆเพื่อเป็นการผ่อน ซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยด้วยการ ให้อัลลอฮ์ด้วยอะไรด้วยความดีที่เป็นซุนนะห์ต่างๆฟัดดูแล้วก็ซุนนะห์เพื่อที่เราจะซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดแต่ดุนยาให้มองไปถึงอาคิเราะห์นั่นคือเวลาที่ เป็นชีวิตที่แท้จริงนะครับนี่เป็นชีวิตแห่งการทดสอบดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับอย่าให้เรานั้นหลง เชื่อฟังชัยฏอนและก็ติดตาม เชื่อฟังกิเลสตัณหาของเราเราต้องต่อสู้คัดค้านมันนะครับสู้กับมันสู้กับกิเลสตัณหาสู้กับชัยฏอนนะครับถ้าเราแพ้เราก็ต้องชนะด้วยไม่ใช่ว่าแพ้แล้วก็ปล่อยมันไปเลยไม่ใช่นะครับทำให้ชนะให้ได้จนกระทั่งว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะบรรลุถึง นัฟซุลมุตมะอินนะนะครับตั้งเป้าไว้เลยว่าก่อนที่ฉันจะตายเนี่ยฉันขอให้ได้ลิ้มรสกับนัฟซุลมุตมะอินนะ ชีวิตที่มีความสงบแล้ว นะครับที่อยากจะไปหาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ไม่สนใจอะไรกับดุนยาแล้วฉันไม่อยากจะเอาอะไรดุนยาทำไปเพื่อตามหน้าที่เท่านั้นแหละ ทำไปนะแต่ว่า ดุนยาเนี่ยไม่ได้มาอยู่ในใจฉันหรอกอัลลอฮ์มาอยู่ในใจฉัน นะครับและเมื่อประสบอะไรเขาก็อดทน และขอให้เรานั้น พยายามทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายามของเราถ้าเราพยายามเต็มที่อัลลอฮ์ก็จะให้เราครับ ก็ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้รับความหอมหวานหวานฉ่ำของความอีมาน ด้วยการที่เรานั้นพยายามทำความดีให้มากๆและต่อสู้กับนัฟซูในการที่จะละทิ้งสิ่งที่ฮารอมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม